ให้เสียงภาษาไทยโดยไมค์ดำสตูดิโอ
ถึงเวลาที่เจ้าต้องพัฒนาไปอีกขั้น
เฮ้ยข้าไม่ต้องเป็นนักรบมังกรแล้วเหรอ
เจ้าต้องเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณให้หุบเขาแห่งสันติ
จิตปล่อยวาง จิตปล่อยวาง อย่ามาบุกรุกไออาหารซีฟู้ด หยิบไก่วาง อุ้ยหยิบไก่วางย่าง เฮ้ย จิ้มแจ่วซอสหมาล่า เฮ้ย ไม่มีแววรุ่งเลย
เฮ้ย
ไต้ลุง คนโปรดของข้า เมื่อข้าได้พลังกังฟู ครบจากทุกยอดเหล่าวายร้าย จะไม่มีใครปรามาสพลังข้าได้
แม้ยอดจอมยุทธนักรบมังกร
นั่นใครอ่ะ
นางมารอันดับหนึ่งด้านมนต์กลายร่าง กิ้งก่าแปลงกาย
แล้วนางอยู่ที่ไหนยายกิ้งก่าแปลงกายนั่นน่ะ
เดี๋ยวพาไปถึงหน้าบ้านเลย
อ้า มากองทัพเนี่ยนะ เฮ้ย
งั้นเราก็ต้องสร้างกองทัพบ้าง
นี่มันที่ไหนเนี่ย
รังของเหล่ายอดมิจฉาชีพ
เจ้าก็เป็นโจรที่ถูกล่าแล้วเนี่ย
เสียงเหมือนอึ้ง อึ้งใช่ไหมล่ะ
เด็กๆระวังพลุพลูนี้ด้วยนะ
ความรุนแรงคือแสงแห่งความมัน
ทำไมข้าต้องช่วย
พวกเราทุกคนสามารถโค่นมากิ้งก่าด้วยกันได้นะ นักรบมังกรนั่นแหละคือตัวตนของข้าสกดูไม่ใช่ผู้นำทางจิตวิญญาณซะหน่อย
เจ้าถือครองอะไรอยู่
คุกกี้เหรอ โอ๊ย
ตัวเจ้านั้นถูกเลือกให้เป็นยิ่งกว่า สิ่งที่เจ้าเป็นอยู่
โอ้
เฮ้ย
จะลงมือยังไงดี พักไว้และความเจ็บปวด หรือว่า
เชื่องช้าและทรมาน
เชื่องช้าและทรมาน
เจ้าเจอคู่ต่อสู้ที่สูสีแล้ว นางกิ้งกา
เราแทบไม่ได้ต่างกันเลย เจ้ากับข้าสุกดูส
ถอยไป ข้าขอถีบยอดหน้าตัวเองหน่อย